สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว ผม littleneko นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำรายได้คร่าวๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนห้านะครับ ผ่านมาจากวันแรกกี่วันเนาะมามาดูกันครับ ผ่านมาจากวันแรก วันแรกของผมคือวันที่ห้า ผู้ผิด วันที่สองเดือนห้านะครับ ผ่านมาวันนี้ก็โอเคประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ วัน อืม สิบเก้า ประมาณนี้ครับ สิบเก้า วัน ก็รายได้ตอนนี้ก็ยังเข้ามา นี่ประมาณนี้ เริ่มจะไม่มีแบบต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า แล้ว ไม่ใช่ <laughs> อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า โอเคครับ ถามว่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่พอร์ตนะครับ อืม ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สองร้อยสี่ พอร์ตนะครับ สองร้อยสี่ พอร์ต โอเค สองร้อยสี่ พอร์ต อ่า ผมจะให้ดูอะไรนะ ลืมไป อ่า ต้องมาดูตรงนี้ครับ อันนี้ดอลลาร์มันตกนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ดอลลาร์ตก XCH นี่แหละ เหรียญราคามันร่วงลงมา ก็เลยเห็นยอดประมาณนี้ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นรอก่อน เพราะยังไงผมก็ยังไม่ได้ขายทันทีเร็วๆนี้ อ่า ตอนนี้ยอดของณวันนี้ก่อน สิบโมงเนี่ย มันจะเป็นเท่านี้ ซึ่งถ้ามันจะโอนให้ตอน สิบโมงครึ่งของทุกวันเนาะ ยอดมันก็น่าจะใกล้ๆสองนั่นแหละ โอเค งั้นวันนี้ผมมีอีกโปรแกรมหนึ่งจะมาแนะนำนะครับ ซึ่งคนที่พอร์ตหลายๆคนก็ควรจะต้องมีนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม chia plot status นะครับ เอาไว้ดูสถานะการพอร์ตนะครับ แต่ละช่วงเวลาว่าใช้เวลาในการทำสถานะนั้นอ่ะ กี่นาที กี่นาที จนถึงเริ่มต้นจนถึงพอร์ตเสร็จเนี่ย รวมทั้งหมดกี่นาที โอเคครับ อ่ะ เราไป search กัน อ่ะ ชื่อโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้ครับ chia plot status พิมพ์ใน Google เลย ก็เนี่ยครับ GitHub เนี่ย บอกแม่นอะไรครับครับนะ <laughs> โอเค พอมาหน้านี้แล้วเพื่อนๆ scroll เมาส์ลงมาข้างล่างนะครับ หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า นี่ตรงนี้นะครับ install slash download นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดตรงนี้ download last version ก็รอมันดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ โอเค เพื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วเพื่อนๆกด Setup ได้เลย ถ้าเป็น Windows สิบ บางคนมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กด More Info แล้วก็ Run Away เออไม่ใช่ away <laughs> anyway ครับ อ่า next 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 ไปเลย ติดตั้งตรงไหนก็ได้ ติดตั้งไปเถอะ โอเค หลังจากนั้นก็ finish run to run โปรแกรมนะครับ โอเค run response ด้วย <laughs> โอเค งั้นเรามาดูกันนะครับว่า อันเนี้ยมันก็จะเก็บสถานะ คือมันไม่ได้ดูได้ทันทีนะ ไอตอนที่ plot อยู่อะแต่มันจะมา มันจะไปอ่าน log จาก report นะครับ อันนี้ไฟล์ log มันน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ดึงมาอ่าน อ่า โอเค นี่ดูแต่ละสถานะนะครับ นี่เฟสหนึ่งถึงสี่ เฟสสุดท้ายคือการย้ายไฟล์นะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ย้ายสี่สิบนาที <laughs> โหดร้าย เอ่อ เดี๋ยวนะ เอ่อ แสดงว่า มันไม่เอาเวลาย้ายมารวมใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด อ่า โอเค อันนี้ ผมเห็นเวลามันมีแปลกๆช่วงนึงนะ ก็คือ อันเนี้ย ข้างบนสุด อ่า อันนี้จะเป็น total นะครับ ก็คือเวลารวมทั้งหมด และส่วนตรงนี้ นี่ ถ้าเพื่อนๆเห็น ช่วงเวลาสุดท้ายคือช่วงเวลาย้ายไฟล์นะครับ ซึ่งแต่ละอันประมาณ สิบ นาทีกันหมดเลย แต่มันมีอันนึงเนี่ย สี่สิบ นาที ผมก็เลยคิดว่า เออ สี่สิบ นาทีทำไมเวลาห่างแค่แปดนาทีเองวะ เออ ผมก็เลยดึงเวลาออกมาลองคำนวณดูนะครับ แล้วก็ดึงเวลาตรงนี้ออกมาด้วย start กับ end นะครับ start กับ finish อ่า อันนี้ผมดึงออกมาออกมาแล้วสองอัน ก็คือ ในช่วงเวลาที่เห็นว่ามันห่าง มันได้ นี่ สี่ชั่วโมงห้าสิบ กับ สี่ชั่วโมงห้าสิบแปด นะครับ นี่ สี่ชั่วโมงห้าสิบ สี่ชั่วโมงห้าสิบแปด อ่า ผมลองเอาเวลารวมกันดู อันนี้ใกล้เคียง เพราะว่า เออ ก็ต้องใกล้เคียงไม่ใช่เพราะว่าอะไร แต่ว่าอันที่สองคือ เวลามันห่างไปเยอะเลย ไม่ใช่ว่า สี่ชั่วโมงห้าสิบแปด นะ เออ มันกลายเป็น ห้าชั่วโมงสี่สิบสอง อืม ผมก็เลยลองอ่ะลบออกดู อ่ะพอลบอันนี้ออก อ่ะ เวลามันตรงซะงั้น แสดงว่ามันไม่ได้เอาไอ้ตัวนี้มาคำนวณนะครับ แปลกจัง อ่ะ ก็เลยลองเอาเวลาเริ่มต้นกับสิ้นสุดมาลบกัน มันก็จะได้ประมาณ สี่ชั่วโมงห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อืม เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นเอาที่ใกล้เคียงก็คือน่าจะเป็นเวลา port จริงๆ แล้วก็บวกกับเวลาย้ายไฟล์นิดหน่อย อ่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่ามันย้ายมันของเครื่องผมเนี่ยสเปคเนี่ยมัน port ประมาณหกชั่วโมง ใช่ครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆเห็นปะ มัน port เสร็จจริงๆอ่ะมันก็น่าจะประมาณ ห้าชั่วโมงและสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเวลาย้ายไฟล์เนี่ยบางทีย้ายนานมาก อันนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นช่วงแรกๆที่ผมย้ายผ่าน ยู เอส บี แล้วมันมีปัญหาความเร็วตกบ้างอะไรเงี้ย มันก็เลยโอ้โหลากไปถึงชั่วโมงนึงเลย ผมถึงแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเนี่ยถ้า port แต่ละทีเนี่ย ควรจะ port อ่ะประมาณนี้ ถ้ามีไดประมาณนี้นะ อันนี้ผมเป็นไดไดที่อยู่เสียบสาย SATA นะครับ เป็นตัวได E เนี่ย ส่วนต่อตัวนี้เป็น เอส เอส ดี ผมก็จะ port จาก ไดที่ทำการ port ที่ได D มาใส่ที่ได E ก่อนนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วค่อยย้ายมาเอทานอลอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยเอาไปใช้ที่อื่น อะไรอย่างนี้ เออ มันจะโอเคกว่านะครับ ดีกว่า port ใส่เอทานอลทันโดยตรง เพราะว่ามันมีโอกาสที่ความเร็วมันจะตกเนาะ เพราะว่าสาย ยู เอส บี กับพอร์ตเราก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรไหม พอร์ตเข้าไปตรงๆก่อนดีกว่า สุดท้ายย้ายไฟล์ทีหลังเนาะ อืม โอเค โปรแกรมนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เออ ก็พูดถึงก็เอาจริงๆนะ ถ้ามัน ถ้ามัน มันก็ละเอียดดี ก็แสดงว่า มันเก็บ report ทุกอย่างอยู่แล้ว โปรแกรมนี้มันแค่หยิบมาอ่านเฉยๆเนาะ โอเค อ่ะ ลองมาดูเล่นๆกันว่าของของผมนี่ เฉลี่ยแล้วใช้เวลามากสุดประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ลอง ลองไอ้นี่ดูแล้วกัน อ่า น้อยไปมาก น้อยไปมากไม่ได้วะ <laughs> ลืมไป ลืมไปว่ามันไอ้นี่ มันเป็นตัวเลข ไอ้พูดผิดมันเป็นตัวอักษร ต้องใช้ผ่านแบบนี้ เหมือนเดิม อ่า ก่อนจะไปดูนะครับ ผมให้ดูสเปคก่อนนะ สเปคเครื่องนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด Gen เก้า นะครับ มีทั้งหมด แปด Core แปด Thread นะครับ แรมก็มีเท่านี้ สิบหก ส่วน เอส เอส ดี เป็นตัวนี้ ตัวที่ผมเคยแนะ ไม่ได้เคยแนะนำ เคยบอกสเปคไว้ก็คือ มันความเร็วอ่านเขียน อ่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะประมาณ สองพัน ทับ สองพัน ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน อ่า ตอนนี้ความเร็วอ่านเขียน อ่า สองพันสอง เขียน สองพัน นะครับ สองร้อยห้า หกร้อยห้าสิบสอง จี บี นะครับ ในราคา สองพัน บาทเนาะ โอเค มันก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวที่ผมซื้อมาใหม่แหละ มาเสียบ test ในเครื่องนี้เลย เพราะว่าผมลองเสียบกับโน้ตบุ๊กแล้ว ความเร็วมันอืด เพราะว่าผมลองเช็คดู ซี พี ยู เครื่องโน้ตบุ๊กผมอะทำงานได้ ไอ้เครื่องเนี้ยมาทำงานได้ดีกว่า ไอ้ตัวเครื่องโน้ตบุ๊ก ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สองเท่าเลยนะเนี่ย ถ้างั้นอะ เออ โอเค ผมว่าว่ามันน่าจะคอขวดที่ ซี พี ยู นี่แหละทำงานช้า เพราะว่า เอส เอส ดี เราเร็วอยู่แล้ว อืม ประมาณนี้ครับ อ่ะ มาดูส่วนโปรแกรมกัน Total อ่า เร็วสุด สี่ชั่วโมงสี่สิบ นะครับ รวมเวลาย้ายแล้ว เหรอ อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าช้าสุด ห้าชั่วโมงห้าสิบแปด เนาะ นี่ ห้าชั่วโมงห้าสิบแปด โอเค นี่ถ้าเกิดว่าพอร์ตได้แบบว่า สี่ชั่วโมงสี่สิบ ตลอดนี่ ห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ประมาณได้วันละ ดันวันละถึงห้าพอร์ตเลยเนี่ย เครื่องเนี้ย ถ้าพอร์ตทีละพอร์ต และถ้าเกิดว่าพอร์ตทีละสามพอร์ตล่ะ อะไรอย่างนี้ เมื่อกี้ห้าพอร์ตใช่ไหม สามพอร์ต ยี่สิบ แล้วนั่นน่ะ เออ อันนี้คือถ้าเกิดว่า หนึ่งเทนะ มันพอร์ตได้ทีละสามเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามีถึงสอง มีถึงสองบี สองเทราไบต์อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะกว่าเดิมเยอะเลย นี่ต้องน่าลองแล้ว โอเค เดี๋ยวผมทำคลิปลองให้ก่อนแล้วกันในคราวหน้า โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็เอาโปรแกรมดีๆมาแนะนำนะครับ ส่วนใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะเริ่มต้นดีไหม เริ่มต้นไม่ดีไหม อะไรอย่างนี้ ก็ผมแนะนำ ถ้าคำนวณความเสี่ยงจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าความเสี่ยงมันน้อยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะ คอมพิวเตอร์เราบางคนมีอยู่แล้ว ถ้าเกิดอ่ะผมพูดถึงคนที่พอมีทรัพยากรอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าบางคนมีทรัพยากรอยู่แล้ว เราก็อาจจะหาซื้อแค่ เอส เอส ดี กับ ฮาร์ดดิสก์ มา ในการพอร์ตและในการฟาร์มนะครับ เอส เอส ดี ถึงเราจะขายต่อยาก แต่มันก็ช่วยคอมเราเร็วขึ้น ถ้าสมมุติว่าเหมืองพังอะไรขึ้นมานะ เหมืองแตกขึ้นมา เราก็ยังใช้ได้ต่อ ใช้ได้อีกยาวๆเลย ยาวโขเลย แต่ถ้าว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยอาจจะขายยากหน่อย แต่มันก็ยังใช้งานต่อๆไปได้ คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเอาไว้เก็บไฟล์ไง นั่นแหละ ถึงขายต่อยากหรือขายต่อได้ราคาถูกจริง เอาใช้เองก็ยังได้นะครับ เออ ประมาณนี้ มันก็ยัง มันก็ยังใช้งานได้อยู่ อาจจะ อาจจะไม่เหมือนการ์ดจอตรงที่ว่า ถ้าการ์ดจอเนี่ย ถ้าเหมืองแตกจริงๆเนี่ย โอ้ ค่อนข้างขายยากเลยนะ มีหลายใบขนาดนั้นนะ เออ แต่ว่าดูแล้วเหมือนการ์ดจอเนี่ย เหมืองอาจจะแตกยากกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยราคามันขึ้นนะ คนทำธุรกรรมกันเยอะ ส่วนถ้าเกิดว่าเริ่มต้นในแบบว่าถ้าคนที่ไม่มีทุนเลยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมว่าน่าจะลำบากอยู่ อันนี้ก็ต้องต้องคิดให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่สายเกมเมอร์ หรือไม่ใช่สายแบบกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเหมืองพังขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ใช้คอมอะไรขนาดนั้นใช่ไหมอ่ะถ้ามีลูกอาจจะส่งต่อให้ลูกเล่นอะไรอย่างงี้ เออ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายอะไรอย่างนี้เลย คุณก็ต้องศึกษาให้ละเอียดหน่อยเรื่อง bitcoin นี่นะ เออ ว่า ว่าซื้อมาแล้วเนี่ย ลงทุนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย คุณจะเอาไปทำอะไรได้ต่ออะไรอย่างนี้ เพราะว่าเอาจริงผมแนะนำให้ลงทุนนะ แต่ว่าต้องก็ต้องคิดต่อเหมือนกันคิดเผื่อไว้ว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ตรงนี้แล้วอ่ะ จะเอาไปใช้ทำอะไรต่อ อืม อย่าไปคิดว่า อย่าพยายามจะคิดว่า โอ้โห ถ้าซื้อมาขาดทุนทำไงวะเนี่ย ขายอย่างเดียวเลย ไม่เริ่มดีกว่าอะไรเงี้ย ผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้น อยากให้เอามาลองลงทุนดีกว่า อย่างน้อย อย่างน้อยถ้าคุณได้ลองลงทุนแล้วอ่ะ ถ้ามันขาดทุนขึ้นมาคุณก็ คุณก็ยังประเมินตัวเองได้ว่า อ่ะ อันเนี้ยลองแล้ว เรารอบคอบน้อยไปหน่อย มองให้มันพยายามมองให้มันเป็นความผิดของตัวเองอ่ะ ว่าเราจะหาทางออกได้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าไม่เริ่มไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย มันจะแบบว่าคุณก็จะไม่ได้เริ่มสักที เพราะว่างานประจำเงินเก็บก็ ก็มีพอเก็บนะ แต่มันเก็บได้ เก็บไม่ได้มากขนาดนั้น ก็ถ้ามันมีทางออกที่มันดีกว่าเนี่ย ที่น่าเสี่ยงกว่า ที่ไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่น่าเสี่ยงกว่า คือความคุ้มค่ามันอาจจะมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองดูครับ เออผมจะแนะนำงี้เนาะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ โอเค อันนี้แถมนิดหน่อยนะครับ ก็คือผมลองเอามาทดลองกับโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ นี่ แรม มีแค่นี้ แปด นะครับ ส่วน ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า Gen แปด นะครับ อ่า ซึ่งผมจะเอามาเทียบให้ดูกับเมื่อกี้นะ อ่า ผมเทียบไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องกดดูประวัติ มีจะของซื้อของวะเนี่ย อ่ะ นี่ <laughs> อ่ะ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้น คอมเครื่องที่แล้วอ่ะ ที่เป็นเครื่องหลักที่ผมใช้พอร์ต มันจะ ไอ เจ็ด Gen เก้า ส่วนเครื่องนี้โน้ตบุ๊กมันจะเป็น ไอ ห้า Gen แปด นะครับ ซึ่งความสามารถของมันนะครับ นี่ความ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดยรวมๆแล้ว โดยรวมแล้ว โอ้โห ดูดิ แต้มนี่แบบว่าทะลุทะลวงอ่ะ ถ้าเทียบกันซ้ายกับขวา นะ โอ้โห ประมาณนี้ครับ ทั้งทุกอย่างเลย เอาไว้เล่นเกม เอาไว้ทำงาน เอาไว้ทำเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย รวมๆกันแล้ว สู้ สู้แทบไม่ไหวเลยนะครับ เอ่อ ทั้งทั้งที่แบบว่า core กับ thread เท่ากัน แต่ว่านี่ครับ ดูความถี่ในการทำงานนะครับ นี่ ห่างกันเกือบสองเท่านะครับ มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ อ่ะ เครื่อง เครื่องที่เมื่อกี้ผมให้ดูเนาะ status มันประมาณเกือบเกือบห้าชั่วโมงนะครับ ในการ plot ซึ่งเครื่องนี้ อ่ะ ผมเอาออกมาให้ดูก็คือ นี่ ช่วงเวลา total time นะครับ total second นี่ เพื่อนเพื่อนเห็นนี่ มันจะยาวนานมาก ไอเห็น สิบสาม สิบสี่ น่าจะเป็นอะไรที่มัน plot ไม่เสร็จ <laughs> แล้วก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ เออ นี่ ส่วนใหญ่มันจะประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงที่ผมเคยบอกอะ่ะ มันจะยาวนานไปถึง สิบสอง ชั่วโมงเลย ถ้าเกิดว่าใช้โน้ตบุ๊ก แล้วก็พูดผิดครับ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าโน้ตบุ๊ก แต่เป็น เอส เอส ดี ที่ประมาณ หนึ่งพัน กับ ห้าร้อย ความเร็วเขียนนะครับ แล้วเราก็ต้องดู ซี พี ยู ด้วยเนาะ อ่า ซึ่งผมลองอัปเกรดแล้ว เครื่องนี้ ก็คืออัปเกรดเป็น เอส เอส ดี ตัวที่ความเร็วอ่าน เอ้ย ความเร็วเขียน สามพัน นะครับ อ่า นี่ผลลัพธ์ออกมาก็คือ อืม เป็นไงบ้างครับ จาก สิบ ถึง สิบสอง ชั่วโมง เหลืออยู่ประมาณ แปด ชั่วโมง อืม หายไปได้ถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งมันมาคอขวดที่ ซี พี ยู นี่แหละ คือถ้า ซี พี ยู โอเคนะ มันจะไปได้ไวกว่านี้เยอะเลย นั่นแหละ ผมก็เลยจะเอาไปลองกับเครื่องหลักของผมนี่แหละ อ่า ซึ่งนี่ครับ เวลา start time เวลา finish time เท่าไหร่อ่ะ สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หนึ่ง สอง อ่า ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่า อืม เกือบเกือบ อืม ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง โคตรนานเลย อันนี้ก็ copy ไฟล์แป๊บเดียวนะ แต่ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย โอ้โห ยาวนาน โอเค ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมถึงบอกว่า เลือก ซี พี ยู ก็เลือกตัวเดียวให้คุ้มใช้ยาวๆไปเลยนะ เพราะว่าถ้า ซี พี ยู แบบเบาๆ มันก็จะเบาอย่างนี้แหละ ถึงฮาร์ดดิสก์จะแรง อ่า โอเค แรมก็เผื่อด้วยนะ ถ้าคุณจะพอร์ตทีละสามเนี่ย ก็ต้องเผื่อไว้ หนึ่งพอร์ตใช้ประมาณเกือบๆ ไม่เกินสาม ไม่เกินสาม จี บี ก็เผื่อๆไว้พอร์ตละสาม จี บี แล้วกัน คุณก็ลองคำนวณดูนะ โอเคครับ ไป ไปจริงแล้ว ไปจริงแล้ว <laughs> บ๊ายบาย